ปลามือ ปลาทอดมือนั่นกินไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเมนูแซ่บคือเก่าค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆคือเก่าจ้ะพี่น้องปิ้งปลาทอดปลา ผัดอ่าอย่างก็
อันนะ
ผัดคะน้าพี่น้องมาเด้อ
มาให้ไม่ใช่
รวมญาติรวมญาติกินข้าวรวมญาติจ้า แม่ครัวแม่ครัวมีแต่แม่ครัวมือโปรเด้ออยู่นี่พี่น้องคนน่ะ
กุ๊กใหม่วันนี้น่ะ
มีแต่แม่ครัวแซ่บๆได้มื้อน่ะคนน่ะ
กุ๊กใหม่กุ๊กใหม่
เออ
กุ๊กใหม่จะแซ่บบ่แซ่บ จะกินแซ่บบ่แซ่บเด้อวันนี้น่ะ
แซ่บ
ไม่ใช่คนสวย
อันนี้อันกุ๊กสั่งตรงมาจากบ้านเพียใต้เด้อค่ะพี่น้อง สั่งตรงมาเพียใต้กับเพียเดิม
ล้างมือล้างมือ
จ้างจ้าง
เอากินกินกิน
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
ตั้งไว้ข้างหลังนะ
มาแม่นางมากินข้าวมาแม่
จะอยู่เฉยซ้อนบ่วงเอามาเลยแม่
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า
นุ้ยเดี๋ยวซ้อนให้ด้วยนะลูกซ้อนซ้อน
อยู่ที่นี่นะ
ใส่
อยู่นี่นี่ น่าเก่งอย่าง
อันคือบ่ซ้อนมานำ
ใส่
บ่
อันนี้ผู้เด็กพวกพวกลงมาเหรอ
เออนุ้ยบ่คันแม่น จานมากินข้าวเจ้าน้ำเนี่ย
เจ้าไหม
โอ้นี่เด้
ยามันเหรอ ยาลูก ใครอ่ะ กินยาแล้วใครบ่
ดีขึ้นไหมเหรอ ฟังไม่รู้เรื่อง
ปลาตักเลย เอาใส่ถ้วยน้อยมาเลยใส่กินเลย โคตรปลา
ตามสบาย
จ้า
กินเบียร์ กินด้วยข้าวเจ้า
แม่เอาน้ำเย็นนะ เออ เอาน้ำมาเย็นมา
จากนั้นแหละ
นี่แหละ ทำดีๆ เอานิ้วลง เออ เอานิ้ว
กินไปก่อนนะ
เออ นั่นแหละเอามาให้ฟ้ากินเลย ไม่ต้องเอาน้ำเย็นให้ฟ้ากินฟ้าไม่สบาย
มามันจะไปงับมา
เออ เอาน้ำไม่น้ำธรรมดาให้ฟ้ากิน มาเลยค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันแซ่บๆฮ่าๆคือเก่าพี่น้อง รวมญาติจ้ารวมญาติ
ใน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 
มาเด้ออ้วนนั่นกินข้าว
อ้วนอ้วนเลย ว่าไม่กินกันนะเห็นกันนะกินอย่างเดียว
กินเนาะ
ตักยายไปทั่วพระสุคนเลยนุ้ยเอิญวิ ตักยายไปเลย
กินมะม่วง
มันหลาย
ว่าว่าแซ่บ
พูดละบ่วงละบ่วงไป
บ่แซ่บก็บอกว่าเด้อกุ้งนี่ได้เปลี่ยนกุ้งใหม่
แซ่บแซ่บ
บ่แม่นเขาสิให้มาคู่มือหรอ
ให้มา
กุ้งนี้สงสัยจะให้มาทุกวัน
แรง
เออ
ไข่มดแดง
มื้อแลงก้อยไข่มดแดงกับหยังก็
ก็ผัดกบ
เออ ผัดเผ็ด
เอากระเปื้อนอะไรไหมเอา
ใครมีใจก็ตามมาเด้อจ้า ก้อยไข่มดแดงผัดเผ็ดกบ ตอนเย็น แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ทำเสร็จไปแล้วค่ะ ทอดปลานิลตำมะฮุ่งผัดคะน้าค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง
เอาข้าวปุ้นมาก็เอาไป
ตักไปโลดพี่ตักไปโลดข้าวเจ้า
ไอ้นี่ไม่กินข้าวเหรอลิ มาใจมากินมากินทอดปลากินไม่ทอดปลาน่ะ โอ้เนาะ
<laughs>
ไปเลย
เดี๋ยวต้นจะมากินมาม่าได้ก็กินอะไรได้
โนโน่
เขาเขากินมะม่วง
ฮ้อนท้องเนาะแม่ส้ม
ท้อง
กินมะม่วงแล้วฮ้อนท้องแล้วก็อยากกินข้าว
แม่ผู้อยู่ครัวบ่ได้กินเบียร์เนาะผู้อยู่ครัวนี่เนาะ
แล้วมาให้ป้าวินะ บอเทใส่แก้วมาให้เราเลยค่ะ
เข้านี่ได้อยู่
ได้ได้เข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ
เออกินนี่เดี๋ยวยามันมันกินบ่แซ่บ เมื่อมันลิ้นออกเป็น
มานั่งมานั่งพูดอ่ะบ้อง
ยาว
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญทุกคน
แม่บาด
เอาขอขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ